สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ นี่เส้นมะละกอนะ เที่ยงนี้เราก็กินตำมะละกอนะคะ ที่บ้านเจนาเหมือนเดิม ตามโดยนะคะ แม่หลินนะพี่น้องนี่เพิ่นว่าใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลนิดหน่อยเพิ่นว่าเพิ่นบรรยายเอง วันนี้เราก็ห่อข้าวมาพร้อมได้พี่น้องเอ้ย มีขนมจีนมาด้วยนะ แล้วก็มากับยายอ้วน เนาะอ้วน <laughs> ตามเผ็ดๆเลยนะอ้วนมันจะได้กินน้อยๆยายบอกนะอ้วนอย่ากินเยอะนะกินนิดนึงนะ
ไม่เผ็ดก็ไม่กิน
โอเคเดี๋ยวอ้วนยายบอกว่าลดหุ่นด้วย เพราะอ้วนไม่กินนมโรงเรียน นะ อ้วนต้องกินนมโรงเรียนด้วยถึงจะสูงยาวเข่าดีเนาะแม่หลินเนาะอ้วนไม่กินนมโรงเรียนนะนะอ้วนก็เลยอ้วน กินก่อนกินข้าวเย็นเลยเด้อนมโรงเรียนนะเด้อจะได้กินข้าวเย็นน้อยๆไปเอาพ้ามาไม่รู้เข้าไปเก็บผักเน่านะ เก็บแล้วแล้วพันมีเอามาเตะ สูตรใครสูตรมันส้มตำ เพลอเฮ้ย โอ้ตรงที่เขาเห็นนะบอ อืม เขาเอาไว้ขายเด้ออเรนเอ้ย วันนี้เม็ดกระถินด้วย เป็นตะคักได้เฮ้ยเล็กน้อยนะ เสื้อโลดมันเปื่อยบ่ ใส่เหมือนโลดอืม เรามีข้าวปุ้นมาลอยความได้ ปาดก็เป็นเตาถือมือเลย เนาะอีได้เฮ้ย
ฉันไม่รู้นะ
อืมกระเทินจงไว้มันละหนาวทิม ซิว
เป็นจะแซ่บ
แซ่บแซ่บ นี่พริกมะเขือขึ้นมาพริกพริกปีนปีนโคกก็กระดองนะพี่น้อง โอ้หอมมาแล้ว ส้มตำถ้ามีเม็ดกระถินมันก็จะแซ่บๆนะคะอร่อย ซิมสิ พอแล้ว พอดีเอาไปใส่ส้มตำเอาไปใส่หมักเขือเขือเอ้ย ใส่ข้าวปุ้น เราก็จะเทที่นี่นะ ออเลนเอาไม่เผ็ดออเลน ออเลนแต่ละชอบไม่เผ็ด นี่เม็ดกระถินล้วนๆ คลิปนี้สั้นๆนะคะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ